สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องข้อมูลวิเคราะห์กลยุทธ์สำหรับ BTCUSDT.P นะคะ เป็นข้อมูลจากวันที่ 30 มิถุนา 2568 ชื่อเอกสารก็คือกลยุทธ์ BTCUSDT.P วิเคราะห์ตลาดและจุดเข้าทำกำไร เราจะมาลองดูกันค่ะว่าตอนนั้นเนี่ยตลาดเป็นยังไง มีสัญญาณอะไรบ้าง แล้วเขาให้แนวทางเทรดไว้ยังไง
ครับ สวัสดีครับ ก็น่าสนใจมากครับ ตลาดคริปโตนี่มันซับซ้อนเนาะ แล้วก็ผันผวนตลอด การมีข้อมูลวิเคราะห์ที่ใช้เครื่องมือหลาย ๆ อย่างแบบนี้ก็ช่วยให้เราเห็นภาพรวมนะตอนนั้นได้ดีขึ้นเยอะเลยครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะกันเลย ข้อมูลณวันที่ 30 มิถุนายนนะคะ บอกว่าราคา BTCUSDT.P ตอนนั้นเนี่ยวิ่งอยู่แถวแถว108,000 กว่าๆ 108,403.5 USDT
ใช่ครับ แถว ๆ นั้นเลย
แล้วเหมือนกำลังทดสอบแนวต้านสำคัญอยู่ด้วย แล้วก็อยู่ในโซนที่เรียกว่าพรีเมียม อันนี้คือยังไงนะคะพรีเมียม
อ๋อ ครับ พรีเมียมหรือ Overbought ก็คือ ตามแนวคิดในข้อมูลนะครับ มันอาจจะหมายถึงราคาขึ้นมาค่อนข้างเยอะในระยะสั้น อาจจะแพงไปนิดนึงสำหรับการเข้าซื้อตอนนั้น มีอ้างอิงถึง PWH หรือย่อสูงสุดสัปดาห์ก่อนด้วยนะครับ ที่ 111,967.0
อืม ค่ะ แล้วก็มี PWL ด้วยที่ 78,214.0 แล้วภาพใหญ่ล่ะคะ ภาพรวมจริง ๆ เทรนด์มันไปทางไหน
ตามข้อมูลนี้ คือถ้าดูตามข้อมูลนี้ indicator หลัก ๆ นี่ชี้ไปทางเดียวกันหมดเลยครับ
ทางเดียวกันหมายถึง
ขาขึ้นครับ ชัดเจนมาก ทั้ง EMA 50 ที่อยู่เหนือ EMA 200 ในทุก time frame เลยนะ ก้อนเมฆอิชิโมคุก็เขียว สัญญาณ long จาก Super Trend Regression Trend ก็ชี้ขึ้น แล้วก็การวิเคราะห์แบบ SMC ICT ที่ดูโครงสร้างตลาดก็ยืนยันว่าเป็น bullish break of structure หรือ BOS ในภาพใหญ่ด้วยครับ
โอ้โห คือสัญญาณทางเทคนิคนี่ค่อนข้างจะเป็นเอกฉันท์เลยนะคะว่าขึ้น
ใช่ครับ มันสนับสนุนโครงสร้างขาขึ้นที่แข็งแกร่งมาก ๆ ครับณตอนนั้น
คุณก็ยังชี้ว่า ราคาเนี่ยมันอยู่ในโซนพรีเมียมนะ แล้วก็กำลังทดสอบแนวต้านเดิม หรือที่เรียกว่า buy side liquidity หลายระดับเลย อย่าง 184,877.8 189,733 พวกนี้ มันเหมือนแบบกำลังจะชนเพดานหรือเปล่าคะ ตรงนี้ข้อมูลเขาเตือนเรื่องความเสี่ยงอะไรไว้บ้าง
ถูกต้องเลยครับ การที่ราคาอยู่ในโซนพรีเมียมแบบนี้ ตามแนวคิด SMC ที่เขาอ้างถึงเนี่ย มันก็มีความเสี่ยงครับ เสี่ยงที่ราคาอาจจะ ย่อตัวลงมาก่อน อาจจะพักฐาน หรือลงไปหา sell side liquidity ด้านล่าง หรืออาจจะกลับลงมาโซน equilibrium หรือ discount ก่อน คือโซนที่มันสมดุลหรือถูกลงก่อนที่จะปรับตัวขึ้นต่อได้นะครับ มีพูดถึง liquidity void แล้วก็ equal lows แถวๆ 17,200 ด้วย ที่อาจจะเป็นเป้าหมายของการย่อตัวนี้
อ๋อ คืออาจจะลงไปเก็บของก่อนแล้วค่อยขึ้น ต่อว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยครับ มีความเป็นไปได้
แล้วพอเห็นภาพรวมกับความเสี่ยงแบบนี้แล้ว แล้วกลยุทธ์ล่ะคะ เขาแนะนำให้ทำยังไงจะเข้าเทรดตรงไหนดี
หลักๆ เลยนะครับ ข้อมูลจะแนะนำให้หาจังหวะ long หรือซื้อ
อืม ซื้อตอนย่อ
ใช่ครับ รอซื้อเมื่อราคามันย่อตัวลงมาในโซนที่ได้เปรียบ เช่น พวก discount zone equilibrium หรือแนวรับสำคัญจาก EMA Ichimoku Order Block อะไรพวกนี้ มีตัวอย่างเหมือนกันครับว่าจะรอ long แถวๆ 164,000 172,000 หรืออีกแบบก็คือ รอให้ราคามันทะลุ PWH ที่ 184,087.8 ขึ้นไปก่อน แล้วพอย่อกลับมาทดสอบแนวรับนั้น ค่อยเข้า long
อ๋อ รอ break แล้ว retest
ใช่ครับ แต่เขาก็เตือนนะ ว่าให้ระวังอย่าไปไล่ซื้อในโซนพรีเมียมที่ราคามันอยู่ตอนนั้น แล้วก็อาจจะพิจารณา short scalping สั้นๆ ได้ ถ้าเห็นสัญญาณปฏิเสธราคาชัดๆ ที่แนวต้านนะครับ
อืม แต่ก็มีพูดถึงกลยุทธ์ short ที่ละเอียดกว่านั้นด้วยนี่คะ เหมือนการวิเคราะห์แยกออกมาเลยของคุณ LinaEngword ที่ใช้ SMC ใน Time Frame 2 ชั่วโมง อันนี้น่าสนใจมากเพราะมันสวนทางกับเทรนด์ใหญ่ แต่เหมือนจะให้ RRR หรืออัตราส่วนกำไรต่อความเสี่ยงสูงมาก มันเป็นยังไงอะคะ
ใช่ครับ อันนี้น่าสนใจจริง ๆ แนวคิดคือราคาเนี่ยอยู่ใน premium zone แล้วก็กำลังเข้าใกล้ supply zone แถวๆ 180,617.7 ขึ้นไป เขาคาดว่าอาจจะเกิดการ sweep buy side liquidity ก่อน คือราคาอาจจะพุ่งขึ้นไปกิน stop หรือ clear order เหนือ high เดิม อย่าง 189,733.3 นะครับ พอมัน sweep เสร็จแล้ว อาจจะกลับตัวลงจริงจัง
อ๋อ คือหลอกให้คนตามซื้อแล้วทุบลงมา
อารมณ์นั้นเลยครับ ข้อมูลเลยระบุจุดเข้า short แถวๆ18617.7 จุดตัดขาดทุนหรือ SL ก็เหนือ High ที่คาดว่าจะโดน sweep ไปนิดหน่อย คือ 189,976.8 ส่วนเป้าหมายกำไรหรือ TP นี่มีหลายระดับเลยครับ มีเป้าไกลสุดถึง 93,460.7 เลย
โอ้โห ไกลมาก
ใช่ครับ ซึ่ง RRR สำหรับ TP แรกเนี่ย เริ่มต้นก็ประมาณ 1.10 แล้ว
สูงมาก
1 ต่อ 10
ครับ
แต่สำคัญมากคือ เขาเน้นว่าให้ตั้ง Setup รอ หรือไม่ก็ต้องรอ price action คือรอดูแท่งเทียน หรือรูปแบบราคาที่มันยืนยันการกลับตัวจริง ๆ ก่อนค่อยเข้า short นะครับ ไม่ใช่ว่าถึงราคาแล้วเข้าเลย
อืม คือต้องมีสัญญาณยืนยัน ไม่ใช่ตั้งออเดอร์ทิ้งไว้เฉย
ประมาณนั้นครับ เพื่อลดความเสี่ยง เพราะเป็นการเทรดสวนแนวโน้มหลัก
เข้าใจเลยค่ะ คือมันเป็นการตัดสินใจที่ วัดใจเหมือนกันนะคะ ระหว่างจะรอ long ตามเทรนด์ใหญ่ หรือจะเสี่ยง short สั้นๆ ที่ RRR สูงๆ แบบนี้ สรุปแล้วข้อมูลวิเคราะห์ชุดนี้เนี่ยมาให้ภาพรวมกับเรายังไงบ้างคะ
ก็โดยรวมนะครับ ภาพใหญ่ของ BTCUSDT.P ณตอนนั้นยังคงเป็นขาขึ้นที่แข็งแกร่งในระยะกลางถึงยาว แต่ในระยะสั้นมากๆนะวันที่วิเคราะห์เนี่ยมันมีความเสี่ยงจากการที่ราคาอยู่ในโซนพรีเมียมทำให้กลยุทธ์หลักที่เขาแนะนำก็คือเน้นรอซื้อตอนย่อตัวลงมา แต่ก็ไม่ได้ปิดประตูสำหรับการเทรดสวนแนวโน้มระยะสั้นนะ ถ้ามันมีสัญญาณมีเงื่อนไขที่ชัดเจนพอ อย่างกลยุทธ์ short ที่ว่ามันนะครับ
ค่ะ แล้วมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจหรือน่าขบคิดต่อจากข้อมูลชุดนี้ไหมคะ
ผมว่าประเด็นที่น่าคิดจริง ๆ เลยนะครับ คือท่ามกลางสัญญาณกระทิงที่มันชัดเจนขนาดนั้นทำไมถึงยังมีกลยุทธ์ short สวนเทรนด์ที่ให้ RRR สูงลิ่วแบบเนี้ยเข้ามาได้ มันสะท้อนอะไร ความผันผวนระยะสั้นเหรอ หรือมันเป็นโอกาสที่ซ่อนอยู่ในความเสี่ยงสูง ที่นักเทรดต้องแบบต้องชั่งน้ำหนัก ต้องบริหารจัดการความเสี่ยงดีๆ มากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อมันเกิดขึ้นท่ามกลางแนวโน้มใหญ่ที่เป็นขาขึ้น คำถามสำคัญเลยคือ เราจะจัดการกับโอกาสและความเสี่ยงที่มันดูขัดแย้งกันแบบนี้ยังไงได้บ้าง
อืม เป็นคำถามที่น่าคิดจริง ๆ ค่ะ
ครับ แน่นอนว่าเราต้องย้ำเหมือนเดิมนะครับว่า ข้อมูลนี้เขาก็มีข้อจำกัดความรับผิดชอบนะ ว่าเป็นแค่ข้อมูลเพื่อการศึกษา ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน แล้วก็เป็นภาพในอดีตด้วย แต่เราก็เอามาเรียนรู้เพื่อวางแผนสำหรับอนาคตได้ครับ
ได้เลยค่ะ ก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่น่าสนใจมาก ๆสำหรับการศึกษาและวางแผนต่อไปนะคะ